นี่คือคน
บึงพระ
เราชนะ
ทุกอย่าง
ตกลงแตกไม่แตก
แค่
ปริปริ
ยังไม่แตก
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
1 2 3
กินเลยกินเลยกินเลย
กินเลยกินเลย
กินเลย กินเข้าไป
กินเลย กินเลย
ผมไม่ร้องไห้สักนิดเดียวบังคับให้กินผัก ชอบเลย เยี่ยม
อร่อย ร้อน
นี่ เป็นการพิสูจน์นะครับว่านี่ผักจากตำบลบึงพระอำเภอเมืองของพิษณุโลกอบตอะไรนะฮะ
บึงพระค่ะ
อบตบึงพระเหมือนกันนะครับว่าพี่น้องก็ทำผัก ปลอดภัยขึ้นมาแล้วก็วันนี้เป็น เมื่อก่อนผมมายังเป็นแปลงเล็กเดี๋ยวนี้ก็รวมกันหลายเจ้ากลายเป็นผักแปลงใหญ่ตามนโยบายรัฐ รัฐก็สนับสนุนนะฮะพวก อุปกรณ์การปลูก ต่อไปกันแมลงอะไรต่ออะไร แล้วก็ได้รถไถ มีอะไรฮะคุณลุงฮะ
ก็แล้วแต่กลุ่มครับกลุ่มเสนอบางกลุ่มเขาก็อาจจะเอาโดรนเอารถเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ย แล้วแต่กลุ่มครับ3 ล้านครับ
รวม3 ล้านบาท
แต่ทั้งกลุ่มเราเลือกมุ้ง23หลัง แล้วก็มีรถปิกอัพ1คันมีรถไถ50แรงม้า1คันแล้วก็มีรถนั่งขับ 15.5 แรง3คัน
มุ้งช่วยอะไรมุ้ง
มุ้งก็มาป้องกันแมลงนะครับ ได้ลดการใช้สารเคมีลง
แบบขวามือผมนี่ไหมครับ
ครับครับ มีทั้งหมด23หลังอยู่ใน4หมู่บ้านอยู่ใน4หมู่บ้านของตำบลบึงพระ
ครับแปลงใหญ่ของเราเนี่ยพื้นที่เท่าไหร่ครับ
300ไร่ครับ344ไร่
สามารถผลิตผักแต่ละปีออกมาเนี่ยนะฮะเป็นมูลค่ากี่ตัน ปีประมาณการได้ไหมฮะ
เป็น100 ตันนะครับ
เป็น100 ตันต่อปีเนาะ ก็สร้างภาวะเงินหมุนเวียนให้เกิดกับตำบลบึงพระเนี่ย ปีหนึ่งหลายสิบล้าน
ครับครับ
จะเป็น100 ล้านไหม
ครับ
ได้เนาะ
ครับมันเป็นบางช่วงบางช่วงผักแพงบางช่วงผักถูกมันไม่แน่ บางช่วงผักแพงนี้วันตัดเจ้าเดียวเป็นแสนก็มี
กี่เจ้า300ไร่เนี่ย
37 ราย37 รายที่อยู่ในกลุ่ม
แล้ว ผักเหล่านี้ถูกส่งไปที่ไหนบ้างอะของเราเนี่ย
ก็ส่งไปที่กรุงเทพก็มีแล้วก็ไปในตัวเมืองพิษณุโลกแล้วก็ส่งไปเชียงใหม่ไป ไปหล่มสักไปตากก็มีแม่ค้าทางตากเขามาเอาของที่ตากมาส่งแล้วเขาก็ขนของพิษณุโลกไปเชียงใหม่ก็ขนจากเชียงใหม่มาแล้วก็ขนของพิษณุโลกไปเชียงใหม่ก็สลับเปลี่ยนกันครับ
มันจะมีคนมารับ เหรอ อ๋อ วันนี้ทั่วประเทศไทยเนี่ยรู้จักผักตำบลบึงพระแล้ว
ครับรู้จักมานานแล้วครับเพราะเราส่งตลาดไทยส่งสี่มุมเมืองอยู่ครับ
กี่ปีที่เราทำครับ
ทำมา20 กว่าปีแล้วครับตั้งแต่ปี38เป็นผักปลอดภัยของ
8เนาะ
บึงพระ
เนาะ ก็ นี่คือสิ่งที่ ครัวเรือนขาดไม่ได้นั่นคือผัก
ค่ะก็ฝากผักของตำบลบึงพระด้วยนะคะ ปัจจุบันนี้เกษตรกรนะคะก็ได้ผลิตพืชผักที่ได้มาตรฐานนะคะก็ มีการใช้สารเคมีถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะมีการเว้นระยะการเก็บเกี่ยวนะคะเป็นพืชผักปลอดภัยนะคะซึ่ง เมื่อก่อนอาจจะมี การใช้สารเคมีซึ่งไม่ได้เว้นระยะการเก็บเกี่ยวนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้เกษตรกรนะคะมีความรู้แล้วก็มีมาตรฐานในการเก็บเกี่ยวอย่างถูกต้องค่ะ
ทีนี้ณวันนี้นะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่ ขึ้นราคาไปหมดแล้วแนวโน้มผัก จะขึ้นอีกไหมเนี่ย
ขึ้นนะครับเพราะเราหว่านใหม่ก็ขึ้นนะครับ
อะไรนะพูดอีกทีดิ
ช่วงที่เราหว่านมันก็ขึ้นนะครับ
ผักขึ้นค่ะแต่ขอราคาขึ้นด้วยนะคะ
ผู้ปลูกก็อยากขึ้นเนาะ
ครับ
แต่ผู้บริโภคไม่อยากให้ขึ้น
ครับครับ
มันก็สวนทางกัน
ครับ
เนาะปลูกแทบตายปรากฏราคาเรา
ครับ ครับ
เนาะ ก็ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับประธาน
75ครับ
75
ครับ
เหมือนว่า ร่างกายไผ่ผอมเนี่ยเพราะทานผักใช่ไหมฮะ ก็ได้หุ่นดีเลยเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ทานผัก <laughs> นะ หุ่นดีแต่ว่าเวลาพูดนะครับกระฉับกระเฉงเนาะพูดจาในกระฉับกระเฉงไม่ใช่ว่าพูดแบบร่างกายไม่มีแรง เนาะเอาพูดไวๆนะครับ ลองพูดดิ จิตใจคนบึงพระเป็นไงฮะวันนี้ฮะ
สดชื่นครับดีใจที่คุณคำรณหว่างหวังศรีนักข่าวช่อง5มาเจอกับพวกเรา4 รอบแล้วครับ
เจ้าตัวจำไม่ได้ แต่คนพื้นที่จำได้นะ
พวกเราโอเคไหม
Yes yes yes
Yes yes yes.
แล้วพี่น้องชาวบึงพระเนี่ยสรุปไปแล้วเหมือนหมอ วันนี้นะครับสาธารณสุขบอกว่า ให้กินผักเยอะๆเนี่ยเห็นไหมเราก็ผลิตยาคือผักเนี่ยไปให้พี่น้อง กินปลาเป็นหลักกินผักเป็นรอง กินกระบองเป็นบางครั้ง <laughs> เราทำในสิ่งที่ทั่วโลกกำลังเป็นไปแม้แต่ KFC วันนี้ก็ยังใช้ผักทำแล้วเห็นไหมครับทั่วโลกเป็นไปแต่เราทำมาก่อนเขาตั้ง20กว่าปีเนาะจะ30ปีแล้ว
ทุกทีเคยอย่าง700 600ปีนี้ขึ้น1,500ปุ๋ยราคาลูกนึงอะค่ะ ชาวนารู้สึกว่าปีนี้จะแย่เลยค่ะ ขอให้รัฐบาลช่วยมั้งค่ะ แต่ช่วยนั่นราคา ไอ้ไร่ละ 1,000 บาทมันก็ยังไม่พอจุนเจือกันกับเผื่อลูกเรียนหลานเรียนอะไรเงี้ยค่ะเป็นหนี้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ
จ้ะไม่พอกันไม่ทันกันค่ะ ขอขอบพระคุณมากที่ให้ นายกช่วยชาวนาด้วยค่ะให้ราคาข้าวแพงสักนิดนึงค่ะ
ที่นี่อบต.
บึงพระ
อำเภอ
เมืองพิษณุโลก
จังหวัด
พิษณุโลก
เป็นแหล่งปลูกผักนะครับป้อนให้พี่น้องชาวพิษณุโลกพี่น้องในภาคเหนือบางส่วนและก็ในกรุงเทพมหานครก็กระจายออกไปถือว่าทำคุณประโยชน์กับชาติทำคุณประโยชน์แก่แผ่นดินให้คนมีผักที่สดสะอาดและก็ปลอดภัยได้บริโภคกันนะครับ ต้องขอบคุณมากพี่น้องชาวตำบล บึงพระเนาะ เป็นคนพุทธไหมฮะบึงพระ
พุทธค่ะ
<laughs> ถ้าคนพุทธเนี่ยจะต้องมีศีลห้า เรายังยิงกันฆ่ากันในที่บึงพระไหมครับ
ไม่ค่ะ
เราขโมยของกันไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เยี่ยม เรา <laughs> ยังโกหกกันไหมครับ
ไม่ค่ะ
<laughs> เรายัง อะไรผิดศีล
สุราเมรยะ
กาเมไหม กาเมมีไหม
ไม่มีค่ะ
<laughs> ดีหมดเลยครับ5ข้ออยู่ครบนะ วันนี้ดีใจหนักหนาที่พี่ได้มาบึงพระนะจ๊ะนะจ๊ะบึงพระพิษโลกของเราพวกเขาปลูกผักน่ารัก <laughs> จริงเอ้าโอ้ผักของเรามันปลอดภัยพี่น้องเอ๋ยแต่ดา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  พิษโลกเมืองงามนับ1 2 3กล้องรีบมาพี่จ๋าน้องจ๋านี่คือเมืองสองแควแม้อกจะแตกไม่แยกดอกแน่ โอ้เมืองสองแควสุขุราพิษโลกเราเอ้าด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 า ดา ดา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  ดาอ้าวจบแล้วครับปี๊ด โอ้ย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ